ในลำดับต่อไป เป็นเวลาฟังธรรมและปฏิบัติธรรม คือการอบรมจิต ให้เป็นสมาธิ ก่อนอื่นก็มีการ ฟังธรรมหลังจากสวดมนต์จบแล้ว สวดมนต์นั้นก็เป็นอุบายอันหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเครื่องขัดเกลากล่อมใจ ให้เกิดความสงบได้ง่ายขึ้น การฟังธรรม ก็เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ความรู้ความเข้าใจในธรรม เป็นเหตุให้เกิดความสว่าง หมดความสงสัยความเคลือบแคลง ในธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งยังเป็นแนวทาง ที่จะทำให้ใจสงบง่ายขึ้น เพราะเหตุที่เกิดจากการตั้งใจฟัง ทำให้ใจของเรามีเป้าหมายเป็นอันหนึ่ง ไม่ฟุ้งซ่านสงสัยไปในที่อื่น มารวมจุดกันอยู่จุดเดียวคือการฟังธรรมให้รู้อยู่กับใจ การฟังธรรมนั้นก็ต้องฉลาดในการฟัง คือดูหลักฟังหลักคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าในเรื่องอะไรธรรมะอะไร สิ่งใดที่ควรจำ สิ่งใดที่ควรเข้าใจ ให้ปรากฏรู้อยู่ที่ใจของตนเป็นสำคัญ จริงอยู่เสียงที่ออกไป ผู้ที่จะรู้เรื่องก็ต้องมีโสต คือมีหูฟังที่ดี เมื่อฟังแล้วก็ต้องรู้ปรากฏไปกับใจ ธรรมะจึงจะเกิดสติปัญญาขึ้น ความรู้ความเข้าใจต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับตน การฟังธรรมจึงขึ้นอยู่กับความตั้งใจ คอยสดับตรับฟังเรื่องราวนั้นให้ตลอดเรื่องอย่าให้ขาดตอน จิตที่เพ่งอยู่ อย่างต่อเนื่องอย่างหนึ่ง จิตที่ต่อเนื่อง รู้เรื่องอยู่ตลอดอย่างหนึ่ง ทั้งสองอย่างนี้ จะทำให้เกิดสติและปัญญา เพราะฉะนั้นธรรมะประเภทใดก็ตาม เมื่อจดจ่อจงใจฟังอยู่ดังกล่าวแล้ว จะเกิดความสงบด้วย เกิดปัญญาด้วย ธรรมะบางเรื่อง ที่ฟังแล้ว เป็นเหตุให้เกิดความสังเวช เพื่อให้จิตสลด ลดความฟุ้งซ่าน ความรำคาญและอื่นๆ โดยใจความก็คือเป็นเครื่องขจัดนิวรณ์ จิต ที่จะไม่สงบก็เพราะมีนิวรณ์ ทั้ง5ประการที่เคยแสดงมาแล้ว ถ้าจิตปราศจากนิวรณ์เพราะได้ฟังธรรมจนผ่องแผ้ว ครั้นเมื่อมาตั้งใจภาวนาขึ้นก็จะสงบได้ง่าย เหมือนกับบุคคลที่ นำน้ำใส่ภาชนะ มาตั้งบนเตาไฟ ถ้าไฟนั้นลุกกล้า แรงอยู่แล้ว มิช้ามินานน้ำก็จะร้อน ถ้าหากว่า เอาน้ำตั้งบนไฟ ยังไม่ได้ไฟใส่ฟืนยังไม่ได้จุดไฟ ฝ่าจะหาฟืนฝ่าจะจุดไฟฝ่าจะไฟลุก โชติช่วงขึ้นฝ่าจะน้ำจะร้อนก็เป็นเวลาช้านาน ข้อนี้ฉันใดจิตก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการตั้งใจฟังจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะทำให้เกิดประโยชน์ อันจะเป็นบ่อเกิดแห่งการดับระงับนิวรณ์ ไม่ให้นิวรณ์เกิดขึ้นในจิตของตน จิตก็จะเกิดความสงบได้ง่ายดังกล่าวมา วันนี้จะได้แสดงมรณสติตอนที่สอง คือได้แสดงในวันก่อน ส่วนใหญ่ จะได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอุปมาอุปไมยในธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้แล้ว ในวันก่อนนั้น ในวันนี้ก็จะแสดงมรณสตินึกถึงความตายอันจะมีกับตน อีกเป็นครั้งที่สอง ดังได้กล่าวมาแล้วว่า ความตายของบุคคล มีสองระยะ คือระยะที่ สิ้นบุญหมดบุญ หรือสิ้นอายุไข อย่างหนึ่ง ตายด้วยการยังไม่สิ้นอายุไขอย่างหนึ่ง ด้วยเหตุความเป็นไปต่างๆกัน การตายที่ หมดบุญสิ้นอายุไข เขาเรียกว่ากาลมรณะ ความตายที่ เกี่ยวกับอุบัติเหตุเป็นต้น ยังไม่ถึงกาลมรณะแต่ต้องตายก่อน ในฐานะที่ยังไม่ควรน่าตาย เรียกว่าอากาลมรณะ ทั้งสองอย่างนี้การนึกถึงความตายนั้น เป็นกุศลก็มี เป็นอกุศลก็มี ถ้านึกถึงความตายต่อพี่น้องของตนและเกิดความเศร้าโศกเสียใจ ร้องห่มร้องไห้ปริเทวนาการ อย่างนี้ใจไม่เป็นกุศล ใจเกิดความเศร้าหมองมัวหมองด้วยประการต่างๆหรือถ้าหากว่า เห็นการตาย ของบุคคลที่เราเกลียดชัง จะเป็นโจรผู้ร้ายก็ดีเป็นศัตรูกับเราก็ดี พอเห็นเขาตายไป กลับสมน้ำหน้า หรือว่าดีใจเมื่อเขาได้ตายไปแล้วจิตไม่ได้เกิดความสังเวช เหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นกุศล เพราะไม่เกิดความสังเวช เพราะฉะนั้นใครๆตายก็ตาม ที่จะให้เป็นมรณสติ อันจะเกิดประโยชน์ระงับดับนิวรณ์ได้ ต้องประกอบด้วยปัญญา คือเห็นความตายนั้นแล้วเกิดความสังเวช ความสังเวชคือความสลดจิต จิตที่เกิดความสังเวชสลดดังได้กล่าวมาแล้วนี้เช่น เห็นอาการตายของบุคคลมากเข้ามากเข้ามากเข้า คนเขานำไว้เรียงเป็นแถว ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง เดี๋ยวก็คนนั้นก็คนหนึ่งตายก็นำมาเรียงไว้เรียงไว้เรียงไว้หรือมากองไว้ นึกเกิดความสังเวชว่า คนเหล่านี้ที่ต้องตายนั้นหนุ่มบ้างแก่บ้างชายบ้างหญิงบ้าง ล้วนแล้วแต่ไม่พ้นจากความตาย แม้เราก็เช่นเดียวกัน ไม่พ้นจากภาวะเช่นนี้ ถ้าพอรู้ว่าเราจะต้องเป็นอย่างนี้ ความรู้สึกในใจของเราจะเป็นอย่างไร ความรู้สึกในใจของเราอย่าให้เกิดความกลัว เกิดความสังเวชว่าชีวิตนี้ไม่นานหนอ เกิดมาแล้วก็ต้องตายเหมือนเช่นเดียวกัน ชีวิตนี้ไม่มีอะไรเป็นที่สุดที่แน่นอน มีแต่ความตายเท่านั้นเป็นที่แน่นอน ชีวิตที่ขาดสิ้นอินทรีย์ เป็นที่สุดสายปลายทางแห่งชีวิตนี้ ชาตินี้เกิดมา ได้ร่างกายอันนี้เป็นรูปธรรม เวลานี้ร่างกายอันนี้ก็หมดสิ้นอินทรีย์ ถึงกาลมรณะหรืออากาลมรณะก็ตามขาดสิ้นไปแล้วเรียกคืนไม่ได้แล้ว มีแต่ต้องเน่าเปื่อยไปสลายไปแตกกระจายไป ถูกเผาไป เป็นอย่างนี้อย่างแน่นอน ไม่สามารถจะพ้นจากภาวะเช่นนี้ไปได้ ไม่ด้วยอาการใดอาการหนึ่งเป็นกาลมรณะหรืออากาลมรณะหลีกเลี่ยงหนีไปไม่พ้นแน่นอน ถ้านึกถึงความตายแล้วประกอบด้วยปัญญาเข้าประกอบ มีสติปัญญาเข้าประคับประคอง ความนึกความที่จิตนึกถึงความตายนั้นแล้วเกิดความสังเวชนั่นเป็นมรณสติ ถ้าไม่มีสติปัญญาจิตยังอคติ คือเห็นพวกกันตายก็ร้องไห้ เห็นศัตรูตายก็ สาปแช่งซ้ำเติม อันนี้ไม่เป็นมรณสติ ต่อเมื่อมีสติปัญญารู้เห็นตามความจริงจิตเป็นกลาง จนเกิดความสังเวชขึ้น จิตในขณะที่เกิดความสังเวชนั้น หนึ่ง ดับนิวรณ์ได้ สอง ไม่ประมาท สาม มีจิตไม่ฟุ้งซ่านไม่รำคาญ สี่ มีสติมีปัญญา ไม่ใช่กล้าไม่ใช่กลัวแต่รู้ตามความเป็นจริง จิตที่มีภาวะประกอบด้วยสติปัญญาดังกล่าวนี้จึงเป็นมรณสติมรณสตินั้นถึงแม้จะเกิดขึ้นเพียงไม่นาน ก็ทำให้ใจสงบปราศจากนิวรณ์ได้ ในขณะช่วงที่จิตปราศจากนิวรณ์นั่นแหละเป็นกุศล จิตเป็นกลาง มีโอกาสเป็นสมาธิได้นะได้ง่ายเพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนให้เจริญมรณสตินึกถึงความตายเพื่อเป็นอุบายให้ใจเป็นกลาง เมื่อใจเป็นกลางแล้วปกติแล้ว จึงตั้งใจภาวนา ในบทมรณสตินั้นก็ได้เช่นว่ามรณังมรณังหรือความตาย หายใจเข้าก็ตายหายใจออกก็ตาย ความรู้อยู่อย่างนี้ก็ได้หรือบทกรรมฐานเดิม ที่เราภาวนาเช่นพุทโธก็ได้เพียงแต่ ใช้มรณสติมาเป็นอุบายขัดเกลาใจ ให้ปราศจากนิวรณ์ให้เป็นกลาง อันหนึ่งเมื่อบุคคลได้รำลึกถึงอาการดังกล่าวมาแล้ว ยังไม่สามารถที่จะทำใจให้เกิดความสงบได้ ก็ต้องใช้สติปัญญาให้กว้างขวางออกไป อย่าลืมว่าสติปัญญาเป็นองค์สำคัญ ของมรณสติ พิจารณาให้ฟ้างฝางออกไป เช่น พิจารณาถึงบุคคลต่างๆที่เกิดมา จะเกิดมาเป็นชาวไร่ชาวนายากจนเข็นใจก็ตาม ก็ต้องตาย เป็นพ่อค้าเป็นกรรมกรก็ดีก็ต้องตาย เป็นกหบดีเศรษฐีมั่งคั่งก็ต้องตาย มียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งอย่างหนึ่งอย่างใดก็ต้องตาย ท่านเปรียบไปว่าพระสารีบุตร เป็นอัครสาวกเบื้องขวาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีสติปัญญาอันล้ำเลิศ ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะเทียบท่านได้นอกจากพระศาสดาองค์เดียวเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นท่านก็ยังไม่พ้นจากความตาย ยังไม่สามารถที่ จะหาหนทางให้พ้นจากความตายได้เมื่อมีการเกิดขึ้นแล้ว ทำถึงที่สุดคือให้สิ้นอาสวะ หมดชาตินี้แล้ว จึงจะไม่มีการเกิดการตายอีกต่อไป ซึ่งเรียกว่านิพพาน แต่ในชาตินี้เมื่อได้ความเกิด อย่างนี้มาแล้วก็ไม่สามารถหนีพ้นจากความตายไปได้ ท่านผู้ที่มีปัญญาคุณอันล้ำเลิศ ดังพระสารีบุตรนั้น ยังไม่สามารถจะหนีพ้นได้นับภาษาอะไรบัณฑิตชาติสามัญชนอื่นๆต่างก็เทไหลลงสู่ คลองแห่งความตายเหมือนกันหมด ไม่มีใครรอดพ้นภาวะเช่นนั้นไปได้ อย่าอวดดีว่าเป็นเศรษฐี อย่าอวดดีว่ามียศถาบรรดาศักดิ์ อย่าอวดดีว่ามีพวกพ้องมาก อย่าอวดดีว่ามีพลังมาก ทั้งหมดย่อมสยบอยู่กับมัจจุราช คือความตายเหมือนกันหมดไม่มีใครเหนือไม่มีใครพิเศษไม่มีใครได้รับยกเว้น ไม่มีใครมีอภิสิทธิ์ เหนือจากความตายนี้ไปได้เลยทุกคนเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นในปัปพตสูตร จึงได้แสดงว่าคัตติเยพรามเนเวเสสุเดจันดาลปุกุเส ไม่ว่ากษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร ล้วนลงไปสู่ความตายเข้าหาความตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีใครพ้นจากความตายไปได้ มรณสติการที่นึกถึงความตายนั้น เพื่อให้จิตเกิดความสลดความสังเวชดังกล่าวมาต้องประกอบด้วยปัญญา ถ้าไม่ประกอบด้วยปัญญานึกถึงความตายแล้วตกใจกลัว ไม่กล้านึกถึงเรียกว่าเป็นจิตเป็นอโยนิโสมนสิการ อโยนิโสคือไม่ฉลาด ต้องมีความฉลาดจึงเป็นโยนิโสมนสิการ ทำให้เกิดความเข้าใจได้ถูกต้อง ในขณะใด ที่เราได้พบสิ่งต่างๆทั้งที่น่ากลัว หรือไม่น่ากลัวก็ตาม ถ้ามองด้วยสติปัญญาเราจะเกิดความฉลาด ความเข้าใจได้ถูก ถ้ามองด้วยความกลัวความตกใจ ในขณะนั้น ความรู้ความเห็นในสิ่งนั้น ไม่สู้จะแน่นอน ยังมีสิ่งที่บกพร่องและผิดพลาดอีกมาก พร้อมทั้งไม่สามารถจะเอาตัวรอดในเหตุการณ์นั้นๆได้ เพราะฉะนั้น เวลาคนประสบอุบัติเหตุ ถ้าไม่มีสติไม่มีปัญญา เกิดความตกใจ ก็จะพากันถึงซึ่งความวิบัติได้ ถ้ามีสติมีปัญญาไม่ตกใจ ก็จะประคับประคอง ให้พ้นจากความวิบัติได้ สติปัญญาจึงเป็นองค์ที่สำคัญ ดังได้กล่าวในเบื้องต้นแล้วว่า ความตายนั้นใครๆก็กลัวแต่พระพุทธเจ้ากลับสอนให้นึกถึง เพราะนึกถึงแล้วจะได้รู้ความเป็นจริง เมื่อรู้ความเป็นจริงแล้ว จะได้เกิดสติปัญญา ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ไหนๆชีวิตที่เกิดมาแล้วนี้ ส่วนความดีอันใด ได้แก่ทานศีลภาวนา ที่พระบรมศาสดาทรงสั่งสอนไว้แล้วนั้นเราได้บำเพ็ญแล้วหรือยัง หรือบำเพ็ญควรจะทำได้มากกว่านี้แล้วหรือยังเหล่านี้เป็นต้น เมื่อรู้ว่าความตายจะมีแก่เรา จะได้รีบบำเพ็ญความเพียรความดีต่างๆนั้นให้พอกพูนมากยิ่งขึ้น จึงเกิดความอุ่นใจจึงเกิดความมั่นใจ เหมือนคนจะเดินทางไกลไปต่างจังหวัดต่างประเทศ ต้องเตรียมทรัพย์สินจนเกิดความมั่นใจว่าเท่านี้พอใช้ ทั้งไปแล้วกลับ ก็จะเกิดความมั่นใจอุ่นใจ เกิดมาชาติหนึ่ง เสบียงทางเดินทางคือบุญ ได้แก่ทานศีลภาวนาของเราพร้อมแล้วหรือยังอย่าประมาท รีบบำเพ็ญคุณงามความดี ในกุศลธรรมดังกล่าวให้เกิดความบริบูรณ์ขึ้น บุคคลที่พิจารณาถึงความตายและทำความดีดังได้กล่าวมานี้ พร้อมยังตัดความโลภความโกรธความหลงด้วยประการต่างๆก็ยิ่งจะเป็นกุศล แห่งความดีงามยิ่งขึ้น อันจะเป็นเสบียงเดินทางคือกำลังแห่งบุญ อำนวยสุขประโยชน์ให้เกิดความสุขในปัจจุบันและในภายภาคหน้าด้วยประการฉะนี้ ตอนนี้ไปเมื่อได้ใช้ปัญญาพิจารณานึกถึงความตาย จนเกิดความสังเวชสลดจิตแล้ว น้อมนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระธรรมพระสงฆ์ให้เกิดความอุ่นใจ ในขณะใจเมื่อเป็นกลางอยู่ก็ตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ ถือโอกาสที่ใจเป็นกลางอยู่นั้นมีสติอยู่กับความเป็นกลางของจิตให้นึกว่าพุทโธพุทโธดังที่เคยปฏิบัติมา และประคองจิตประคองอารมณ์ไว้ให้อยู่ในระดับนั้นจนกว่าจะประณีตลงเบาลงสงบลงเรียกว่าสมาธิเกิดขึ้น อันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความดีงามในกุศลธรรมนั้นดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมาเพื่อให้เกิดความสงบสมาธิ อันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความดีเป็นกุศลจิตตามที่พระศาสดาทรงสั่งสอนไว้ต่อไป